สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้จ้า วันนี้นะคะมาซ่อมเสื้อผ้าที่เป็นรูกันนะคะ เราซ่อมเสื้อผ้าที่เป็นรูมาก็2ครั้งแล้วนะคะ แบบแรกก็จะเป็นแบบ การชุนผ้านะคะ แบบที่2ก็คือเป็นการ ปักผ้ารูปดาวนะคะ แบบนี้เป็นแบบที่3นะคะ เป็นการปักผ้านะคะ ทับลงไปกับตัวรูนะคะ การปักแบบนี้นะคะ เราต้องมีเทคนิควิธีการนิดนึงนะคะ คือว่าตัวรูเนี่ยเราต้องมีการป้องกันในการที่ตัวรูจะขาดเพิ่มนะคะ เพราะว่าตัวผ้าเราตรงรูอะค่ะ เขาจะเป็นผ้าที่หลุดออกจากกันง่ายนะคะ หลุดลุ่ยออกจากกัน ดังนั้นในการปักทับ ตัวรูของเราอะนะคะ เราก็ต้องป้องกันสำหรับตัวรูของเราจะขาดเพิ่มโดยการ เย็บ ลายปักริมผ้าห่มนะคะ รอบๆกับตัวรูนะคะ ก็คล้ายๆกับการชุนผ้า แต่ว่าอันนี้ก็คือเราแค่ เย็บ ลายปักริมผ้าห่มแค่รอบเดียวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราถึงจะสามารถปักทึบนะคะ ทับไปกับตัวรูได้นะคะ วิธีการนี้ ถ้าเป็นผ้าที่ไม่หนานะคะ อย่างเช่นผ้ายีนเนี่ย ยังไงเราก็ต้องใช้ สะดึงนะคะ ในการช่วยปักของเราเพื่อที่จะให้ด้ายของเราเนี่ยตึงนะคะ เวลาเราถอดสะดึงออกเนี่ย ตัว ด้ายที่เราปักไปนะคะ เขาจะได้ไม่หย่อนนะคะ สำหรับรูวันนี้นะคะ จะประมาณเกือบประมาณเซนหนึ่งนะคะ การปักทับทึบตัวรูนะคะ รูต้องไม่ใหญ่เกินกว่าประมาณเซนกว่านิดๆนะคะ ถ้าใหญ่กว่านี้ต้องใช้วิธีในการปะนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาปะผ้ากันให้ดูนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้อง เย็บ ลายปักริมผ้าห่มนะคะ ป้องกันการหลุดลุ่ยของตัวรูของตัวผ้านะคะ รูของเราจะได้ไม่ขาดเพิ่มนะคะ ตัวนี้เราก็ปักรอบๆตัวรูไปจนเสร็จนะคะ น้องๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ เผื่อมีวิดีโอใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะ ของเรามีการทำอาหารอาหรับอียิปต์นะคะ มีการปักผ้าด้วยมือ มีการเย็บผ้าด้วยมือนะคะ ตัวนี้เราเย็บป้องกันตัวรูขาดเพิ่มนะคะ ได้ไม่หลุดลุ่ยออกจากกันนะคะ เห็นไหมคะ ว่าเขาจะไม่หลุดออก หลังจากนี้เราก็จะทำการปักทับไปกับตัวรูนะคะ ปิดทับตัวรู เราจะปักเป็นรูปดอกไม้นะคะ หรือเราจะปัก ทึบเป็นรูปทรงกลมง่ายๆไปเลยก็ได้นะคะ คือผู้ทำนะคะเลือกใช้ด้ายสีเดียวกันกับตัวผ้านะคะ เพื่อที่ว่า จะได้ไม่โดดเด่นมากนะคะ ก็ทำให้เขากลมกลืนไปกับตัวผ้านะคะ แต่ก็แอบมีดีไซน์นิดนึงนะคะ เพิ่มความเก๋เข้าไปนะคะ อันนี้คือการปักทึบนะคะ ทับไปกับตัวรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บางคนก็อาจจะเพียงพอแค่นี้นะคะ แต่ว่าผู้ทำนะคะ จะเพิ่มดีไซน์ลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าจะเพิ่มความเก๋นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้ไม่ยากเนาะ น้องๆสามารถเอาไปทำได้เลยนะคะ จะปักเป็นรูปดอกไม้ จะเป็นรูปหัวใจ จะเป็นรูปแอปเปิล สตรอเบอรี่ สามารถปักได้หมดนะคะ แต่ว่าขั้นแรกเราก็ต้องป้องกันผ้าตัวรูของเราหลุดลุ่ยก่อนนะคะ อันนี้คือเราถอดสะดึงออกเรียบร้อยนะคะ สำหรับดอกไม้เราก็ไม่ได้เหี่ยวย่นนะคะ เพราะว่าเราใช้สะดึงในการปัก ถ้าเกิดว่าเราปักด้วย มือธรรมดาเนี่ย ตัวดอกไม้เราเขาก็จะไม่เป็นรูปร่างนะคะ ต้องใช้สะดึงช่วย วันนี้ไปก่อนนะคะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ